CGNTV.
สวัสดีครับพี่น้องครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ Living Life กับผมชาติชายจารุวาที วันนี้เราจะศึกษาพระธรรม1ทิโมธีบทที่1ข้อที่12ถึง20ด้วยกันนะครับ
1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อ 12 ถึง 20
ข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพเจ้าไว้ใจได้ จึงทรงแต่งตั้งข้าพเจ้าให้ทำพันธกิจของพระองค์ แม้ว่าเมื่อก่อนข้าพเจ้าจะเป็นคนหมิ่นพระเกียรติ ข่มเหง และทำการรุนแรง แต่ข้าพเจ้าก็ยังได้รับพระเมตตาเพราะข้าพเจ้าทำไปด้วยความโฉดเขลา เพราะความไม่เชื่อ แต่พระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้น มีเหลือล้นสำหรับข้าพเจ้า รวมทั้งความเชื่อและความรักซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ คำกล่าวนี้สัตย์จริงและสมควรแก่การรับไว้อย่างยิ่ง คือว่าพระเยซูคริสต์เสด็จมาในโลก เพื่อทรงช่วยคนบาปให้รอด และในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอ แต่เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงได้รับพระเมตตาเพื่อว่าพระเยซูคริสต์ จะได้ทรงสำแดงความอดทนอย่างยิ่งต่อข้าพเจ้าซึ่งเป็นตัวเอนั้นเพื่อเป็นแบบอย่างแก่คนทั้งหลายที่จะเชื่อในพระองค์แล้วได้รับชีวิตนิรันดร์ พระมหากษัตริย์ผู้ทรงดำรงอยู่นิรันดร์ผู้เป็นองค์อมตะ และไม่ทรงปรากฏแก่ตา ผู้เป็นพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียวขอพระเกียรติและพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมนทิโมธีลูกรัก คำกำชับนี้ข้าพเจ้ามอบไว้กับท่านตามคำเผยพระวจนะซึ่งเล็งถึงท่าน เพื่อว่าข้อความเหล่านี้จะช่วยให้ท่านสู้รบได้ดี ให้ยึดความเชื่อไว้ และรักษามโนธรรมให้ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่บางคนละทิ้งไป ทำให้ความเชื่อของพวกเขาอับปางลง ในคนพวกนั้น มีฮิเมเนอัส และอเล็กซานเดอร์ ผู้ซึ่งข้าพเจ้ามอบไว้กับซาตานแล้ว เพื่อเขาจะได้เรียนรู้ที่จะไม่หมิ่นพระเกียรติพระเจ้า
ครับพี่น้องครับเราศึกษาต่อจากเมื่อวานนี้นะครับในข้อที่12ของบทที่1ใน1ทิโมธีเป็นต้นมาเนี่ยบอกว่าข้าพเจ้าขอบพระคุณพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเพราะพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพเจ้าไว้ใจได้อันนี้เราเห็นถึงหลักการ2ประการด้วยกันในเวลานี้ก็คือ การที่พระเจ้าทรงใช้อัครทูตเปาโลในพันธกิจของพระองค์เนี่ยไม่เหตุผลแรกเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอัครทูตเปาโลเก่งมีความสามารถสูงหรืออะไรก็แล้วแต่มีศักยภาพมากมายแต่มันเริ่มต้นจากการไว้ใจได้ มันต้องอ่านย้อนจากบรรทัดล่างขึ้นไปบรรทัดบนนะฮะเพราะว่าอัครทูตเปาโลไว้ใจได้พระเจ้าจึงเสริมกำลังเขาคือใช้เขาภาษาเดิมเนี่ยคำว่าเสริมกำลังเนี่ยแปลว่า enable แปลว่าเสริมกำลังให้ทำงานหรือว่าให้พลังงานในการทำงานภาษานั่นคือภาษาอังกฤษนะครับไม่ใช่ภาษาเดิมภาษาเดิมต้องเป็นภาษากรีกแต่ผมกำลังมองว่าใน King James เนี่ยใช้คำว่า enable ส่วนใน NIV เนี่ยใช้คำว่า give strength แปลว่าให้กำลัง แต่ก่อนที่จะให้กำลังหรือว่าให้พลังในการทำงานเนี่ยก็เพราะว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยไว้ใจได้ในภาษาในฉบับ King James ใช้คำว่า faithful คือสัตย์ซื่อในฉบับ NIV ใช้คำว่า trustworthy คือวางใจได้เป็นคนที่มีความรับผิดชอบนั่นเองหรือเป็นคนที่มีใจรักที่จะทำงานนี้วันนี้พี่น้องอยู่ในสภาพนี้ไหมครับเป็นคนที่ไว้ใจได้ไหมเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อการที่พันธกิจของพระเจ้าไหมถ้าตรงนี้มีก่อนเนี่ยหลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงเสริมกำลังเราให้สามารถที่จะทำงานของพระองค์ได้แต่ส่วนสำคัญมันจะต้องเริ่มตรงนี้ก่อนไม่ใช่เริ่มจากการที่พัฒนาศักยภาพ ในทำนองเดียวกันเมื่อเราเนี่ยนะครับพิจารณาคนที่จะมาทำงานรับใช้ก็เช่นกันอย่ามองเพียงแค่เรื่องของศักยภาพของเขาแต่เราต้องมองไปที่เรื่องของความตั้งใจของเขาซะก่อนในการที่จะทำงานตรงนี้เพราะว่าหลังจากที่มีความไว้วางใจได้แล้วเนี่ยศักยภาพแบบพระเจ้าส่งเสริมกำลังให้ได้เหมือนที่พระธรรมตอนนี้บอกนะครับนะศักยภาพมันเสริมสร้างกันได้แต่ความไว้วางใจมันต้องเกิดจากตัวของเขาเองภายใน หลังจากนั้นในข้อต่อมาเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเปาโลเนี่ยเป็นคนที่แบบทำทารุณกรรมใช่ไหมครับแล้วก็หยิ่งผยองทำรุนแรงมากมายเลยแต่ก็ทำไปด้วยความโฉดเขลาเพราะว่าไม่เข้าใจแล้วก็ขาดความเชื่อจนในที่สุดปรากฏว่าข้อ14ก็บอกว่าแต่พระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นมีเหลือล้นสำหรับข้าพเจ้าพระคุณหมายความว่าการที่พระองค์ทรงโปรดอภัยโทษให้กับเปาโลชำระบาปแล้วก็นำเปาโลเข้ามาสู่ความรอดอันนี้เรียกว่าพระคุณของพระเจ้า ซึ่งรวมถึงความเชื่อแล้วก็ความรักด้วยคือไม่ได้มาเฉพาะพระคุณอย่างเดียวแต่พระเจ้าเนี่ยประทานความเชื่อให้ด้วยและประทานความรักให้ด้วยรับเพียงแค่พระคุณอย่างเดียวไม่ได้ครับถ้ารับเพียงแค่พระคุณก็จะรอดแต่ถ้าไม่มีความเชื่อและความรักมันก็ทำงานอย่างที่ไม่มีแรงจูงใจที่เหมาะสมถูกต้อง นะครับมันต้องไปคู่กันด้วยความเชื่อเนี่ยเวลาที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าความเชื่อเนี่ยมันจะมี2ด้านด้านหนึ่งก็หมายถึงความเชื่อในจิตใจความรู้สึกมั่นใจอะไรจริงๆแต่ในอีกด้านหนึ่งก็หมายถึงเรื่องของหลักคำสอนแล้วก็การที่ มีความมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเชื่ออยู่ตรงนั้นไม่ใช่แค่มั่นใจในเหตุการณ์ที่อยู่ในอนาคตมันเป็นความหมายที่ควบกันอยู่ในคำคำเดียวดังนั้นเวลาที่บอกว่าความเชื่อและความรักเนี่ยจึงหมายถึงความมั่นคงในฝ่ายจิตวิญญาณก่อนนี่คือความเชื่อแล้วก็ความรักคือเจตนาที่บริสุทธิ์เหมาะสมที่มีต่อคนที่เรากำลังรับใช้อยู่นั่นคือคุณสมบัติของผู้รับใช้ อยู่ที่จิตใจเจตนาเป็นเบื้องต้น ทักษะฝึกได้ เจตนาจิตใจมาจากสิ่งที่คุณต้องยอมจำนนกับพระเจ้าเองก่อนเปาโลเขาบอกว่าพระเจ้าประทานให้ทั้งคู่เลยผ่านทางพระเยซูคริสต์ข้อ15ครับคำกล่าวนี้เป็นคำจริงก็คือว่าพระเยซูคริสต์ทรงเสด็จเข้ามาในโลกใช่ไหมครับแล้วก็ทรงช่วยคนบาปในบรรดาคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอคือข้าพเจ้าเป็นตัวเอกข้าพเจ้าเป็นตัวที่แบบว่าโดดเด่นเลยล่ะเพราะว่าบาปมากก็ไปดูในพระธรรมกิจการก็จะพบว่าคำว่าบาปมากของเปาโลเนี่ยเราก็จะว่าเอ๊ะเปาโลก็เป็นฟาริสีเลยนะเป็นคนที่แบบว่าเคร่งครัดศีลธรรมนะ ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นนะครับ การเคร่งครัดศีลธรรมไม่ได้แปลว่าบาปน้อยนะครับคนเราอาจจะใช้ศีลธรรมในการทำบาปก็ได้นะครับ คือใช้ศีลธรรมเป็นเครื่องมือในการที่ข่มเหงคนอื่นน่ะมันก็บาปแล้วใช่ไหมต่อให้สิ่งที่ใช้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีก็ตามมันเป็นศีลธรรมก็ตามแต่เจตนาที่ใช้ไงมันไม่ถูกต้องเปาโลจึงรู้สึกมองกลับไปแล้วเห็นว่าตัวเองเนี่ยบาปหนาสาหัสเพราะว่าคนที่รู้ตัวว่าเป็นคนชั่วเนี่ยเขาจะรู้ตัวว่าเขาไม่ได้มีศีลธรรมและเขาก็รู้ตัวว่าเขาไม่ได้ใช้ศีลธรรมรังแกคนอื่นแต่คนที่บาปสองเท่านี้คือคนที่เรียกตัวเองเขาเป็นคนมีศีลธรรม แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรจากคนไม่มีศีลธรรมฉะนั้นจึงมีบาปสองเท่าคือบาปแห่งการไม่มีศีลธรรมและบาปแห่งการแสร้งทำตัวเป็นคนมีศีลธรรมอีกต่างหากทั้งที่อยู่ในสภาพเดียวคนไม่มีศีลธรรมแต่ดันแสร้งทำตัวเป็นมีคนศีลธรรมนะครับอย่างที่เปาโลบอกตอนนั้นเนี่ยว่าข้าพเจ้ารู้สึกแย่จริงๆเป็นตัวเอเป็นคนบาประดับเซียนเลยทีเดียวแต่พระเจ้าก็ยังทรงเมตตาข้าพเจ้า ความเมตตาของพระองค์นี้นะครับเหมือนกับอยู่ข้างบนความเมตตาของพระองค์ทำให้พระองค์ประทานพระคุณและประทานความเชื่อความรักนี่เราอ่านย้อนไปแล้วก็เห็นบริบทรวมทั้งหมดเนี่ยจึงเข้าใจว่าอ๋อนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังรู้สึกบรรยายว่าพระเจ้าทรงปราณีท่านขนาดไหนพูดอย่างนี้เพื่ออะไรครับเพื่อจะหนุนใจทั้งทิโมธีและคนอื่นๆว่า ถ้าพระเจ้าทรงเมตตาข้าพเจ้าได้ถ้าพระเจ้าประทานพระคุณให้กับคนที่แย่อย่างข้าพเจ้าได้ พระองค์ก็จะประทานให้กับพวกท่านได้มากยิ่งกว่านั้นอีกพระองค์ก็สามารถใช้พวกท่านได้เช่นกันไม่มีใครที่พระเจ้าใช้ไม่ได้เลยต่อให้เคยมีอดีตย่ำแย่ขนาดไหน วันนี้คุณมีอดีตอะไรบ้างครับที่ยังเจ็บยังปวดอยู่หรือว่ายัง รู้สึกเป็นอุปสรรคต่อการที่จะรับใช้พระเจ้าเพราะความรู้สึกว่าตัวเองมีอดีตที่ไม่น่าชื่นใจไม่น่าภูมิใจไม่มีอะไรขัดขวางคุณได้ครับถ้าเกิดว่าพระเจ้าทรงใช้เปาโลได้พระเจ้าก็ใช้คุณได้เช่นกันไม่ว่าอดีตของคุณมันจะมีลักษณะอย่างไรก็ตาม นั่นคือสิ่งที่เราได้พบในตอนต้นของพระธรรมตอนนี้ หลังจากนั้นเปาโลก็เลยสรรเสริญพระเจ้าในข้อที่17บอกว่าพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ดำรงอยู่นิรันดร์ผู้เป็นองค์อมตะและไม่ทรงปรากฏแก่ตาอันนี้ทั้งคำว่านิรันดร์อมตะและไม่ปรากฏแก่ตาเนี่ยเป็นลักษณะที่เราเห็นเป็นสภาพเดียวกันคือพระองค์ไม่เสื่อมสลายแน่ๆถ้ามันปรากฏให้เห็นกับตาหรือว่าสิ่งที่เป็นวัตถุเนี่ยมันจะเสื่อมสลายเป็นธรรมชาติของวัตถุแต่พระองค์ไม่ได้เป็นวัตถุธาตุพระองค์จึงไม่เสื่อมสลายและพระองค์ดำรงอยู่นิรันดร์คำว่าพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์เนี่ยหมายความว่าพระองค์ทรงมีอำนาจปกครองทั้งฝ่ายร่างกายและจิตวิญญาณเลยทีเดียวพระองค์ทรงเป็นผู้ปกครองสูงสุดนะครับผู้เป็นพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียวอันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันนะครับว่าพระเยซูคริสต์ทรงมีสภาพเป็นพระเจ้าเพราะว่าในข้อ16เนี่ยกล่าวถึงพระเยซูคริสต์นะครับแล้วก็นี่กำลังพูดถึงพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นพระมหากษัตริย์นะครับขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจนี่คือขอบคุณพระเจ้า อาจารย์เปาโลขอบคุณพระเจ้าสำหรับการที่พระองค์ทรงมีพระคุณพระเมตตาต่อชีวิตของเปาโลแม้ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่สูงส่งแต่ก็ทรงถ่อมพระองค์ที่จะช่วยเปาโลให้หลุดพ้นจากสภาพที่ไม่น่าชื่นชมยินดีไม่น่าชื่นใจไม่น่าภูมิใจแต่เข้ามาสู่พระคุณของพระองค์และรับใช้พระองค์ได้ข้อ18เป็นต้นมาเนี่ยเปาโลก็กำชับคนหนุ่มอย่างทิโมธีที่กำลังต่อสู้กับบางสิ่งบางอย่างอยู่บอกว่าคำกำชับนี้ข้าพเจ้ามอบไว้กับท่านตามคำเผยพระวจนะซึ่งเล็งถึงท่านเพื่อว่าข้อความเหล่านี้จะช่วยให้ท่านสู้รบได้ดี สู้รบได้ดีคือทำเต็มที่แต่มันแค่นั้นไม่พอครับข้อ19บอกต่อว่าให้ยึดความเชื่อไว้และรักษามโนธรรมให้ดี ซึ่งเป็นสิ่งที่บางคนละทิ้งไป พี่น้องครับวันนี้พี่น้องกำลังสู้เรื่องอะไรอยู่ครับกำลังสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ถูกต้องอะไรอยู่หรือเปล่าคำว่าสู้ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะทำร้ายใครหรืออะไรแต่หมายความว่าบักบั่นทำในสิ่งที่ถูกต้องบักบั่นขยันในการที่จะได้มาซึ่งบรรทัดฐานที่ดีความยุติธรรมได้ความปลอดภัยของสังคมมาได้การเจริญงอกงามของสังคมมาแต่แค่นั้นมันไม่พออาจารย์เปาโลบอกว่าให้ทำด้วยมโนธรรมที่ถูกต้องด้วย ทุกวันนี้มีแรงกดดันมากมายที่จะทำให้เราเนี่ยไขว้เขวไปในขณะที่เราร่วมต่อสู้กับกลุ่มของพวกเขาไม่ว่าเขาจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าเขาจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในภาคธุรกิจอยู่ในภาคการเมืองอยู่ในภาคการศึกษาอยู่ในคนแถวบ้านคุณก็ไม่รู้ใครละกลุ่มไหนก็แล้วแต่ที่บางทีเราเข้าไปร่วมอุดมการณ์กับเขาในการต่อสู้เพื่อบางสิ่งบางอย่าง แต่น่าเสียดายที่คริสเตียนหลายคนเนี่ยก็กลับปล่อยให้มโนธรรมของตัวเองเนี่ยหลุดลอยไปแล้วก็แทนที่มโนธรรมของตัวเองด้วยมโนธรรมที่มันไม่ใช่บรรทัดฐานของพระเจ้าขณะที่เรากำลังต่อสู้เราก็อาจจะมีแบบความรู้สึกร่วมมากจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเราเองก็อห่อหมกไปทุกๆเรื่องแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยไม่ใช่ทางของพระเจ้าก็ตามแต่ว่าเราต้องการจะแบบอยู่กับพวกเขามากอะจนกระทั่งเราเองสูญเสียบรรทัดฐานที่เหมาะสมเรากลายเป็นคนที่ด่าทอเกลียดชังนะครับโจมตีนะครับฝ่ายที่ไม่ได้เห็นด้วยกับเราฝ่ายที่ไม่ได้ทำอย่างที่เราทำอะไรก็แล้วแต่อันนั้นไม่ใช่บรรทัดฐานของพระเจ้าไม่ใช่มโนธรรมของคนที่เชื่อพระเจ้ามโนธรรมของคนที่เชื่อพระเจ้านั้นสู้ครับไม่ได้ไม่สู้ฮะแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องและชัดเจนฮะเรียกร้องในสิ่งที่มันใช่ครับแต่ต้องเรียกร้องด้วยมโนธรรมของพระเจ้าและหนทางของพระองค์ที่จะอดทนได้ที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้องได้โดยไม่ต้องใช้ความเกลียดชังหรือการกักขระที่มีต่อกันและกันไม่ว่าคนจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตามนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาที่เราเองจะยังคงสู้ด้วยหนทางที่ถูกต้องเรียกร้องในสิ่งที่เหมาะสมต่อสภาพสังคมต่อไปไม่ว่าคุณจะเรียกร้องผ่านทางธรรมะที่คุณกำลังเทศนาอยู่หรือคุณกำลังเรียกร้องผ่านทางที่ทำงานที่คุณกำลังต้องต่อสู้กับความไม่ถูกต้องบางอย่างหรือแม้แต่การเรียกร้องในชุมชนที่คุณอาศัยอยู่ไม่ว่าสถานที่ที่คุณเรียกร้องสถานที่ที่คุณกำลังส่งเสียงนั้นเป็นที่ไหนไม่ว่าสภาวะแวดล้อมที่คุณกำลังเรียกร้องนั้นคือสภาวะแวดล้อมอะไรหรือหัวข้อที่คุณกำลังเรียกร้องนั้นเป็นเรื่องของอะไรต้องใช้มโนธรรมของคริสเตียนต้องใช้บรรทัดฐานของคริสเตียนเพราะไม่งั้นคุณกำลังทำให้พระเจ้าทรงเสียพระเกียรติเหมือนที่ พระคัมภีร์ตอนนี้ลงท้ายบอกว่าเขาก็หมิ่นพระเกียรติของพระเจ้าอยู่เขาไม่เรียนรู้ที่จะทำให้พระเจ้าเองได้รับเกียรติจากชีวิตของเขาจนคนข้างนอกมองเข้ามาแล้วบอกว่า เป็นคริสเตียนแล้วใช้พฤติกรรมแบบนี้เหรอเป็นคริสเตียนแล้วใช้คำพูดแบบนี้เหรอในการที่จะสื่อสารพระเจ้าของคุณสอนให้คุณสื่อสารกับคนอื่นที่ไม่เห็นด้วยกับคุณแบบนี้เลย ขอพระเจ้าทรงเมตตาที่เราเองจะไม่ตกหลุมพรางของการที่มีจิตใจรักสังคมดีแล้วต้องรักสังคมต่อไป ไม่ว่าคุณจะรักสังคมด้วยหนทางใดก็ตามที่คุณกำลังรู้สึกว่ามันใช่เนี่ยแต่ขอให้รักด้วยแนวทางของพระเจ้า ขอให้รักที่จะให้คำว่าสังคมเนี่ยมันหมายถึงทุกคนที่อยู่ด้วยกันไม่ใช่เฉพาะคนที่เห็นด้วยกับคุณเท่านั้น พระบิดาเจ้าข้าพระองค์หลายขอพระองค์ทรงโปรดนำพาที่ข้าพระองค์จะไม่ใช่คนที่เมินเฉยหรือว่ามัวแต่คิดว่าผลักภาระให้คนอื่นในการที่จะสร้างสังคมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นหรือว่าสร้างสังคมให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแต่ในเวลาเดียวกันเมื่อข้าพระองค์เรียกร้องหรือแสวงหาความถูกต้องให้สังคมความยุติธรรมและก็ความปลอดภัยให้สังคมนั้นข้าพระองค์จะใช้วิธีการของพระองค์ข้าพระองค์จะยังมั่นคงต่อไปในหนทางที่พระองค์ทรงกำหนดไว้แล้วก็จะไม่ถูกแรงกดดันของสังคมดึงออกไปหรือทำให้พวกข้าพระองค์ไขว้เขวออกไปได้แต่มโนธรรมของพระองค์ที่พระองค์ทรงบัญชาไว้ให้กับทิโมธีนั้นขอให้สิ่งนี้ปรากฏชัดและก็ให้ข้าพระองค์มีใจกล้าหาญในการที่จะประกาศมโนธรรมของพระองค์ออกมาด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับเมื่อได้ดูคลิปเฝ้าเดี่ยวแล้วนะครับถ้าได้รับพระพรอย่างไรก็อย่าลืมแบ่งปันให้กับคนทั้งหลายที่เราคิดถึงด้วยนะครับช่วยกดไลค์นะครับจะช่วยเพิ่มการที่คนจะเข้ามาดูได้มากยิ่งขึ้นนะครับกดแชร์ไปนะครับเพื่อให้คนทั้งหลายเนี่ยได้เห็นคลิปของทาง CGNTV ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยกด Follow ด้วยกดกระดิ่งบนสุดนะครับเพราะว่ากระดิ่งบนสุดเนี่ยจะทำให้เราไม่พลาดเลยสักคลิปเดียวจากทาง CGNTV ครับขอพระเจ้าอวยพรในการที่จะเติบโตด้วยกันผ่านทางสื่อออนไลน์ของพระองค์นี้ครับ